ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนก็มาพบกับปลาอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ พอดีว่ามีลูกค้าสั่งหน่อพุธรักษาใบด่างนะคะ หรือว่าพุธรักษาใบลายนะคะ คือแบบนี้ ไหนๆก็ไหนๆแล้วจะต้องขุดหน่อขายลูกค้าใช่ไหมคะ ปาก็เลยจะมาทำคลิปวิธีการ ชำหน่อนั่นเองนะคะ วิธีการขยายพันธุ์พุธรักษา ทุกพุธรักษาทุกๆชนิดนะคะ ขยายพันธุ์เหมือนกันเลยค่ะ ก็คือขุดหน่อไปชำเอาไปปลูกใหม่นั่นเองนะคะ ก็คือการขยายพันธุ์ด้วยหน่อนั่นเองค่ะ เดี๋ยวปาจะขุดหน่อแล้วก็ จะพาไปชมค่ะว่า ขุดออกมาแล้วเอาไปปลูกยังไงนะคะ ค่ะก็ขุดออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะมีหน่อเล็กๆติดขึ้นมาด้วยนี่นะคะ ค่ะนี่ก็เราจะเอานี่แหละค่ะไปชำเลย ซึ่งวันนี้ปาจะชำไปทั้งต้นนี่แหละนะคะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเวลาเรา แพ็คส่งลูกค้าเนี่ยเราจะตัดใบออกนะคะ ความยาวประมาณหนึ่งฟุตกว่าๆค่ะ เพื่อที่สะดวกในการแพ็คขนส่งนะคะ พอตัดออกไป ก็ตัดออกหมดเลยเหลือแค่ประมาณแค่นี้เองนะคะ แล้วเราก็ใช้ตรงนี้แหละชำลงไปในดินนั่นเองนะคะ แล้วพอเวลาผ่านไปเขาก็จะมีไหลออกมา แตกหน่อค่ะ แตกแขนงออกมาใช่ไหม แล้วก็เป็นหน่อใหม่ๆเกิดขึ้นค่ะ มาค่ะ เราก็เตรียมกระถางนะคะ ปาจะใช้เป็นกระถางที่ใช้ปลูกบัวนะคะ กระถางชำบัวค่ะ ก็คือตูดตันนั่นเองนะคะ ตูดไม่ทะลุเนาะ เนี่ยนะคะ ใส่ดินลงไปนะคะ แล้วก็ดินปลาเนี่ยเป็นดินที่แฉะแล้วนะคะ อุ้มน้ำมากมายแล้วค่ะ แล้วก็ เอาไม้ นำทางให้เขาสักหน่อยนะคะ แล้วก็เอาหน่อ เอาหน่อพุธรักษาเนี่ยใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ให้แบบว่า ลึกๆหน่อยนะคะ มันจะได้แน่นๆนะคะ แล้วก็ปลามีหน่อเล็กๆอันนึง นี่ค่ะ ก็ ตัดออกนะคะ นี่คือไม่มีใบนะคะ นี่คือไม่มีใบแล้วก็มีรากติดมานิดหน่อยนะคะ นี่ก็ใช้ชำได้นะคะ ก็เดี๋ยวชำต้นเล็กก่อนแล้วกันงั้น ใส่ลงไปนะคะ กดแน่นๆ แล้วก็มาต้นใหญ่ ก็พยายามชำให้มันอยู่ตรงกลางกระถางแล้วกันนะคะ เพราะว่า เอ่อ หน่อเขาขยายออกข้าง เขาจะได้มีพื้นที่ในการขยายหน่อนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอาดินเติมอีกสักหน่อยหนึ่ง เพราะว่าอันนี้มันไม่แน่น เดี๋ยวล้มอีกเนี่ยค่ะ ค่ะ ก็เท่านี้เองนะคะ วิธีการชำหน่อพุธรักษานะคะ หรือว่า เอ่อ การปลูกหน่อพุธรักษานะคะ ก็ไม่ได้ยากเลยค่ะ ทำแค่นี้เอง แล้วก็ เอ่อ ถ้าใครที่ของปาเนี่ยคือดินมันเปียกมากแล้วใช่ไหมคะ อุ้มน้ำมากแล้ว ปาก็เลยไม่รดน้ำ จริงๆแล้วพอเสร็จแล้วปุ๊บ ก็ เอ่อ รดน้ำนะคะ พุธรักษาเนี่ยน้ำขังได้ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เน่าค่ะ เดี๋ยวก็ช่วงนี้เราเพิ่งขุดหน่อเขามา ไม่มีการกระเทือนต้นใช่ไหมคะ เราก็วางไว้ที่ร่มลำไรไปก่อนค่ะ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งไปโดนแดดจัดนะคะ เอ่อ แล้วก็พอเขาแตกหน่อใหม่ขึ้นมา ต้นเขาแข็งแรงดีแล้ว เราก็ค่อยย้ายไปลง ย้ายที่ปลูกนะคะ ไปลงปลูกกลางแจ้งได้เลย พุธรักษาชอบแดดจัดนะคะ ถ้าตรงไหนได้แดดจัดแล้วก็ชอบน้ำด้วยนะ คือชอบทั้งน้ำ ชอบทั้งแดดจัด ต้นเขาจะต้นสูง แล้วก็จะแตกหน่อได้ดีค่ะ แต่ว่า เอ่อ ในกรณีพุธรักษาใบลายเนี่ย เขาจะแตกหน่อช้ามากนะคะ กว่าจะได้กอใหญ่ๆเนี่ย คือใช้เวลานานมากๆค่ะ แต่ถ้าพุธรักษาทั่วๆไปเนี่ย แตกหน่อเร็วค่ะ อันนี้ปาก็ทำเป็นตัวอย่างนะคะ ซึ่งก็มีตัวอย่างอยู่แล้วที่เคยทำชำเอาไว้เอง ขยายพันธุ์เอาไว้ก่อนหน้านี้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูอันนี้ และนี่ก็คือ พุธรักษาดอกสีเหลืองที่ปาชำเอาไว้ตั้งนานแล้วนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้หา ยังไม่ได้หามุมปลูกเอาลงดินค่ะ ก็เลยค้างไว้ในกระถางปลูกบัวใบไซส์สิบนิ้วเนี่ยค่ะ เขาแทงหน่อใหม่แล้วเนี่ยค่ะ พอแทงหน่อใหม่แบบนี้เนี่ยคือว่าใช้ได้แล้วนะคะ แข็งแรงแล้วเอาลงดินหามุมปลูกได้เลยค่ะ ค่ะ แล้วส่วนต้นแม่ ต้นแม่ก็คือต้นที่ต้นใหญ่นี้นะคะ ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับ เอ่อ วิธีการแยกหน่อพุธรักษามาชำใหม่นะคะ หรือเอามาปลูกใหม่นั่นเอง ก็คิดว่าไม่ยากเกินไปสำหรับเพื่อนๆนะคะ เอ่อ พุธรักษาเนี่ย เป็นต้นที่ขุดเอามาชำหน่อได้ง่ายมากๆเลยนะคะ ยังไงก็เป็นค่ะ ตั้งแต่ชำมานี่ไม่เคยมีพุธรักษาตายนะคะ ค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะคะ ไม่มากก็น้อยเนาะ ค่ะ วันนี้ลากันไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ